ที่ดิน สองพัน ไร่ที่ปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา
ครับ
เป็นที่ตั้งสภาธรรมกายสากล เป็นที่ตั้งของมหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
เป็นที่ตั้งของอาคาร หกสิบ ปี อาคารภาวนา
ครับ
รวมทั้งที่ที่บำเพ็ญกุศลทุกอย่าง
ครับ
มีทั้ง สถานที่อบรม ถวายความรู้พระกัลยาณมิตร
ครับ
มี การทำบุญตักบาตรทุกๆบุญใน สองพัน ไร่นี้
ครับ
ทั้งทำเองและชวนคนอื่นด้วย ชวนมาทำบุญสบานนาแหลก
ครับ
ชวนคนขึ้นมานาวัดก็เอา เต็มกำลังเงี้ยทุกๆบุญเลยไม่มีขาดเลย เพราะนั้นนึกทีไรครูผู้ใหญ่ก็จะปลื้มนะ หลายๆท่านทีเดียวนะ ที่หลวงพ่อครูผู้ใหญ่ปลื้มมากๆเลย บางคนเห็นไหมเจ้าชายปลาทูเจ้าหญิงถั่วงอก บางคน เก็บขวด อืม เก็บขวดขายขาย อ่า แล้วก็มาตั้ง กองกฐิน ใช่ไหมจ๊ะ เป็นประธานรอง บางคนอะไรแหละ ก้อนนี้ก้อนสุดท้าย ที่จะไปเป็นบ้านที่อยู่อาศัย แต่บ้านในเมืองมนุษย์มันอยู่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น ถึงอายุยืนสักพันปีก็ชั่วคราว เราไปสร้างวิมานดีกว่า ซึ่งอยู่กันเป็นล้านๆปี เป็นพุทธันดรนี้ว่าแล้วก็มาทำบุญ หลายหลายคนทีเดียวนะ มีวีรกรรมที่น่าอัศจรรย์ใหญ่ทีเดียวนี่แหละ เราจะสังเกตได้ว่าบุญทุกบุญที่เราทำผ่านไปแล้ว ผ่านเลยนะ สองพันไร่เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ย มีเงินอีกกี่พันล้านก็เอามาซื้ออีกไม่ได้ เพราะเราพอแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าตกบุญเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว ใครที่มาภายหลังไม่มีโอกาสซื้อที่ดิน สองพัน ไร่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารที่สำคัญในทาง พระศาสนาวิชาธรรมกายได้แล้วก็ มาทีหลังนะจ๊ะ เราไม่มีโอกาสทำตรงนี้ อย่าให้ตกบุญนี้ทีเดียว เราทำบุญเราได้บุญ บุญเป็นของเรา และแปลไปเป็นสมบัติต่อไปในภพเบื้องหน้า ไม่มีใครจะมาแย่งมาชิงมาจี้มาปล้นอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไปเถิดนะจ๊ะ ให้มีอะไรทำไปเถิด และสิ่งของเหล่านี้ก็เป็นสาธารณประโยชน์ เป็นของกลางของโลก ที่เขาจะใช้สำหรับเป็นที่มาสร้างบารมีมาทำความดีกัน ที่ตรงนี้ที่เราทำทั้งหมดนี้เลย เป็นสาธารณประโยชน์ ที่จะสืบทอดยุทธศาสนากันไปอีกยาวนาน โดยเฉพาะหมู่คณะของเรานี่ พุทธันดรที่ผ่านมาลงสองที สองครั้งนะจ๊ะ นั่นแหละ ลงมาเชื่อมต่อกัน ที่พุทธันดรที่ผ่านมา ก็ คราวนี้ ไม่แน่ นะจ๊ะ อาจจะสองครั้ง เพราะตอนนี้ประชุมกันใหญ่ ที่วิมานของมหาสมณะเทวบุตร อันนี้อันนี้ว่าไปเป็นนิยายปรัมปรานะฝันในฝันกันไป นี่ กำลังเตรียมการอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีส่วนสร้าง ตรงนี้ได้เต็มที่นะครับทำสองชั้น สองที อ่า ชุดหลัง เออเออมาอีกทีหนึ่งไม่ต้องสร้าง มาถึงก็ลุยกันสะบั้นหันแหลกกันไปเลย ทำทีต้องให้ยาวนานกันไปอย่างนั้นต้องฉลาดหาบุญ ควรฉลาดหาบุญแล้วโง่ดี
ฉลาดครับ
อ่าถูกต้อง